ชาลิยสูตร เรื่อง มัณฑิยปริพาชก และชาลิปริพาชก ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จอยู่ณโฆสิตาราม กรุงโกสัมพี ครั้งนั้น บรรพชิตสองรูป คือปริพาชกชื่อมัณฑิยะหนึ่ง ชาลิยะอันเตวาสิกของบรรพชิตผู้ใช้บาตรไม้หนึ่ง ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นผ่านการปราศัย พอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระโคดม ชีวะอันนั้น สรีระอันนั้น หรือชีวะอันอื่น สรีระอันอื่น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นเธอฟังเถิด ทำในใจจงดีเถิด เราจะกล่าว บรรพชิตสองรูปนั้นทูลรับว่า จักทำตามแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า แน่เธอ พระตถาคตเสด็จอุบัติในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ละถึง วงเล็บ พึงดูพิสดารในสามัญญผลสูตร วงเล็บ ละถึง แน่เธอ ภิกษุเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลอย่างนี้แล เข้าถึงปฐมฌานอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า แน่เธอ ภิกษุผู้รู้อย่างนี้ เห็นอย่างนี้ ควรจะกล่าวว่า ชีวะอันนั้น สรีระอันนั้น หรือว่าชีวะอันอื่น สรีระอันอื่น แน่เธอ ภิกษุผู้รู้อย่างนี้ เห็นอย่างนี้ ไม่สมควรกล่าวอย่างนั้นว่า ละถึง ก็เรารู้อย่างนี้ เห็นอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น เราจึงไม่กล่าวว่า ชีวะอันนั้น สรีระอันนั้น หรือว่าชีวะอันอื่น สรีระอันอื่น ทุติยฌาน ตติยฌาน เข้าถึงจตุตฌานอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า แน่เธอ ภิกษุผู้รู้อย่างนี้ เห็นอย่างนี้ สมควรหรือที่จะกล่าวว่า ชีวะอันนั้น สรีระอันนั้น หรือว่าชีวะอันอื่น สรีระอันอื่น แน่เธอ ภิกษุผู้รู้อย่างนี้ เห็นอย่างนี้ ไม่สมควรกล่าวว่า ชีวะอันนั้น สรีระอันนั้น หรือว่าชีวะอันอื่น สรีระอันอื่น แน่เธอ ก็เรารู้อย่างนี้ เห็นอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น เราจึงไม่กล่าวว่า ชีวะอันนั้น สรีระอันนั้น หรือว่าชีวะอันอื่น สรีระอันอื่น ภิกษุนำไปเฉพาะ น้อมไปเฉพาะ ซึ่งจิตเพื่อญาณทัศนะ แน่เธอ ภิกษุย่อมรู้ชัดว่า ละถึง กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า แน่เธอ ภิกษุผู้รู้อย่างนี้ เห็นอย่างนี้ สมควรหรือที่จะกล่าวว่า ชีวะอันนั้น สรีระอันนั้น หรือว่าชีวะอันอื่น สรีระอันอื่น แน่เธอ ภิกษุผู้รู้อย่างนี้ เห็นอย่างนี้ ไม่สมควรกล่าวว่า ชีวะอันนั้น สรีระอันนั้น หรือว่าชีวะอันอื่น สรีระอันอื่น แน่เธอ ก็เรารู้อย่างนี้ เห็นอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น เราจึงไม่กล่าวว่า ชีวะอันนั้น สรีระอันนั้น หรือว่าชีวะอันอื่น สรีระอันอื่น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้ บรรพชิตสองรูปนั้น ก็ดีใจ ชื่นชมภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วแล จบชาลิยสูตรที่เจ็ด อรรถกถา ชาลิสูตร วงเล็บ เดิมไม่ได้แปลไว้ วงเล็บปิด ชาลิยสูตรว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ ละถึง ในกรุงโกสัมพีเป็นต้น ในชาลิยสูตรนั้น มีการพรรณนาตามลำดับบทดังต่อไปนี้ บทว่า โคสิตาราม ความว่า ในอารามที่โคสิตะเศรษฐีสร้างถวาย ได้ยินว่าในกาลก่อน ได้มีนครแห่งหนึ่ง ชื่อทมิฬรัฐ จากนครนั้น บุรุษเข็ญใจ ชื่อโกตุหาลิกะ พร้อมกับบุตรและภรรยา หนีไปสู่อวันตีรัฐ เพราะฉาตกภัย เมื่อไม่อาจนำบุตรไปได้ จึงทิ้งบุตรเสีย แล้วเดินทางต่อไป มารดากลับไปรับเอาบุตรนั้น จึงพากันไปยังบ้านนายโคบาลแห่งหนึ่ง ก็ในการนั้น นายโคบาลได้ตระเตรียมข้าวปายาตไว้มาก เขาได้กินข้าวปายาตนั้น ลำดับนั้นแล บุรุษนั้นกินข้าวปายาตมาก ไม่อาจจะให้ย่อยได้ ตกกลางคืนได้ตายไป ถือปฏิสนธิในท้องแม่สุนัข เกิดเป็นลูกสุนัขน้อยในบ้านนายโคบาลนั้นเทียว ลูกสุนัขน้อยนั้นเป็นที่รักของนายโคบาล และนายโคบาลบำรุงอุปถากพระปัจเจกพุทธเจ้า ฝ่ายพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ให้ก้อนข้าวก้อนหนึ่งหนึ่งแก่ลูกสุนัขน้อยในการเสร็จภัตกิจ ลูกสุนัขน้อยนั้นเกิดความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงไปยังบรรณศาลาพร้อมกับนายโคบาล ครั้นนายโคบาลไม่ใช้ก็ไปเอง ในเวลาพัดเฝ้าอยู่ที่ประตูบรรณศาลาเพื่อรอเวลา และเฝ้าดูสัตว์ร้ายในระหว่างทาง ให้สัตว์ร้ายหนีไป สุนัขน้อยนั้นตายไปเกิดในเทวโลก ด้วยจิตอ่อนน้อมในพระปัจเจกพุทธะ ในเทวโลกนั้น เขาจึงมีชื่อว่า โคสกะเทวบุตร โคสกะเทวบุตรนั้น จุติจากเทวโลก แล้วไปเกิดในเรือนตระกูลหนึ่ง ในกรุงโกสัมพี เศรษฐีไม่มีบุตร ได้ให้ทรัพย์แก่บิดามารดาของทารกนั้น ได้รับเขาเป็นบุตร ต่อมา ครั้นบุตรของตนเกิด เศรษฐีก็พยายามให้ฆ่าเขาถึงเจ็ดครั้ง เขาไม่ถึงความตายในที่เจ็ดแห่ง เพราะค่าที่ตนเป็นผู้มีบุญ ในที่สุด ก็ได้ชีวิตรอดมา เพราะความช่วยเหลือของธิดาเศรษฐีคนหนึ่ง ในกาลต่อมา เมื่อบิดาล่วงลับไป เขาจึงได้ตำแหน่งเศรษฐีชื่อว่า โฆสิตะเศรษฐี ก็ในกรุงโกสัมพี ยังมีเศรษฐีอีกสองคน คือกุกกุตตะเศรษฐี และปวาริกะเศรษฐี รวมกันเป็นสามคนกับโฆสิตะเศรษฐีนี้ ก็โดยสมัยนั้น ดาบสห้าร้อยคนจากป่าหิมพานต์พากันยังไปกรุงโกสัมพีเพื่อตากอากาศอบอุ่น เศรษฐีสามคนนั้น ได้สร้างบรรณกุฏิในอุทยานของตนของตน ทำการบำรุงแก่ดาบสเหล่านั้น อยู่มาวันหนึ่ง ดาบสเหล่านั้นมาจากป่าหิมพานต์ได้รับหนาวจัด ลำบากในทางกันดารมาก ถึงต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง พากันนั่งรอรับการสงเคราะห์จากสำนักของเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไทรนั้น เทวดาได้เหยียดแขน ซึ่งประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง ให้วัตถุมีน้ำดื่มน้ำใช้เป็นต้น แก่ดาบสเหล่านั้นบรรเทาความลำบาก ดาบสเหล่านั้นยิ้มแย้มด้วยอานุภาพแห่งเทวดา จึงถามว่า ข้าแต่เทพ ท่านทำกรรมอะไรหนอแล จึงได้สมบัตินี้ เทวดากล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าพุทธะ ได้เกิดแล้วในโลก บัดนี้ พระองค์ประทับอยู่ณกรุงสาวัตถี ท่านอนาถบิณฑิกะคหบดี บำรุงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ในวันอุโบสถทั้งหลาย ท่านอนาถบิณฑิกะ ให้ภัตและค่าจ้างตามปกติแก่ลูกจ้างของตน แล้วให้รักษาอุโบสถศีล อยู่มาวันหนึ่ง ในเวลาเที่ยงวัน ข้าพเจ้ามาเพื่อประโยชน์แก่อาหารเช้า ได้เห็นท่านอนาถบิณฑิกะ ไม่ทำการงานเกี่ยวกับลูกจ้างอะไรเลย จึงถามว่า ในวันนี้ มนุษย์ทั้งหลายไม่ทำการงานเพราะเหตุอะไร เขาเหล่านั้นได้บอกเนื้อความนั้นแก่ข้าพเจ้า ลำดับนั้น ข้าพเจ้าจึงกล่าวคำนี้ว่า บัดนี้ได้ล่วงไปครึ่งวันแล้ว ข้าพเจ้าอาจเพื่อรักษาอุโบสถครึ่งหนึ่งหรือหนอแล แต่นั้นท่านเศรษฐี ให้ดีใจแล้วพูดว่าอาจรักษาได้ ข้าพเจ้านั้นจึงได้สมาทานอุโบสถครึ่ง ในครึ่งวัน ได้ทำการกิริยาในวันนั้นเทียว จึงได้รับสมบัตินี้ ลำดับนั้น ดาบสเหล่านั้น เกิดปิติปราโมทย์ว่า ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้ว ประสงค์จะไปสู่กรุงสาวัตถี จากนั้นพากันไปสู่กรุงโกสัมพีด้วยคิดว่า เศรษฐีบำรุงมีอุปการะมากแก่พวกเรา พวกเราจักบอกเนื้อความนี้แก่เศรษฐีแม้เหล่านั้น ผู้อันเศรษฐีทั้งหลายกระทำสักการะมากมาย จึงกล่าวว่า พวกเราจะไปในเวลานั้นเทียว ผู้อันเศรษฐีทั้งหลายกล่าวว่า ท่านรีบร้อนอะไรหนอ ในกาลก่อนพวกท่านจะอยู่ตลอดสี่เดือนจึงไป ได้บอกประวัตินั้น และครั้นเศรษฐีทั้งหลายกล่าวว่า ข้าแต่ท่าน ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะไปพร้อมกัน จึงกล่าวว่าพวกเราจะไป ขอให้พวกท่านคอยตามมา แล้วไปสู่กรุงสาวัตถี บวชในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้บรรลุอรหันต์ ฝ่ายเศรษฐีเหล่านั้น มีเกวียนคนละห้าร้อยเล่มเป็นบริวาร ไปสู่กรุงสาวัตถี ได้ทำกิจมีทานเป็นต้น ทูลขอพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อประโยชน์ เสด็จมาสู่กรุงโกสัมพี กลับมาสร้างวัดสามแห่ง ในเศรษฐีเหล่านั้น กุกุกุฏเศรษฐี สร้างวัดชื่อว่า กุกุการาม ปวาริกเศรษฐี สร้างวัดชื่อ ปวาริกัมพวัน ท่านโคสิตะเศรษฐี สร้างวัดชื่อโคสิตาราม ท่านหมายถึงโคสิตารามนั้น จึงกล่าวว่า โกสุมพิยัง วิหรติ โคสิตารามเม ดังนี้ บทว่า มันทิโย เป็นชื่อของบรรพชิตนั้น บทว่า ชาลิโย แม้นี้เป็นชื่อของบรรพชิตอีกรูปหนึ่งเหมือนกัน ก็เพราะพระอุปัชฌาย์ของชาลิยะนั้น เที่ยวบิณฑบาตด้วยบาตรทำด้วยไม้ เพราะฉะนั้น จึงเรียกว่า ทารุปติกันเตวาสี บทว่า เอตทะโวจัง ความว่า บรรพชิตทั้งสองพระองค์ จะทูลบอกวาทะ โดยประสงค์จะโต้ตอบ จึงทูลเนื้อความมั่น ได้ยินว่า บรรพชิตสองรูปนั้น มีความคิดอย่างนี้ว่า ถ้าพระสมณโคดมตรัสว่า ชีวะอันนั้น สรีระอันนั้น ลำดับนั้น พวกเราก็จักยกวาทะนั้นของพระสมณโคดมนั้นว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ตามลัทธิของท่าน สัตว์เกิดในโลกนี้เทียว จะดับสูญ ด้วยเหตุนั้น วาทะของพระองค์ท่าน ย่อมเป็นอุเฉทวาทะ แต่ถ้าตรัสว่า ชีวะอันอื่น สรีระอันอื่น ลำดับนั้น พวกเราจักยกวาทะของพระสมณโคดมนั้นว่า ในวาทะของท่าน รูปย่อมดับสูญ สัตว์ย่อมไม่ดับสูญ เพราะเหตุนั้น วาทะของพระองค์ท่าน สัตว์ก็จะเที่ยง ดังนี้ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงดำริว่า บรรพชิตเหล่านี้ ย่อมถามปัญหาเพื่อประโยชน์แก่การยกวาทะ แต่บรรพชิตเหล่านี้ ไม่อ้างอิงที่สุดสองอย่างในศาสนาของเรา จึงไม่รู้ว่า มัชฌิมาปฏิปทามีอยู่ เอาละ เราจะไม่แก้ปัญหาของบรรพชิตเหล่านั้น จะแสดงธรรมเพื่อความแจ่มแจ้งแห่งปฏิปทาเห็นป่านนี้แม้นั้น จึงตรัสว่า เตนะหาวุโส ดังนี้เป็นต้น ในบทเหล่านั้น บทว่า กัลลังนุโข ตัสเสตัง วจนายะ ความว่า บรรพชิตผู้บวชด้วยศรัทธา บำเพ็ญศีลสามอย่าง บรรลุปฐมฌานนั้น สมควรกล่าวคำนั้นหรือหนอ อธิบายว่า คำนั้นควรเพื่อกล่าวด้วยคำพูด ปริพาชกทั้งหลายได้ฟังพระพุทธพจน์นั้นแล้ว สำคัญอยู่ว่า ธรรมดาปุถุชนย่อมไม่สิ้นความสงสัย เพราะฉะนั้น จึงกล่าวอย่างนั้นในบางคราว จึงกล่าวว่า กัลลังตัสเสตัง วจนายะ ดังนี้ บทว่า อัฏฐจะปนาหัง ณวทามิ ความว่า เราตั้งสัญญาว่า ความข้อนั้นเรารู้อย่างนี้ จึงไม่กล่าวอย่างนั้น ถ้าและเมื่อภิกษุกระทำกสิณบริกรรมเจริญอยู่ มัคคหจิตนั้นก็เกิดขึ้นด้วยกำลังปัญญา บทว่า ณกัลลังตัสเสตัง ความว่า ปริพาชกเหล่านั้น สำคัญความข้อนี้กล่าวว่า พระขีณาสพปราศจากความงมงาย ปราศจากความสงสัย เพราะเหตุใด เพราะเหตุนั้น พระขีณาสพนั้น จึงไม่ควรกล่าวความข้อนั้น บทที่เหลือในชาลิยสูตรนั้น มีเนื้อความง่ายทั้งนั้น อรรถกถาชาลิยสูตร ในอรรถกถาทีฆนิการะ ชื่อสุมังคละวิลาสินี จบเพียงเท่านี้ จบอรรถกถาชาลิสูตรที่เจ็ด